สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
คุณผู้ชมครับ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน กองทัพบกยังคงเดินหน้าในการช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม การตรวจคัดกรองเชิงรุก การรับส่งผู้ป่วยติดเชื้อ หรือการจัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกครับ
และวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่กองทัพบกนั้นช่วยพี่น้องประชาชนในการฟันฝ่าวิกฤตโควิดไปชมกันค่ะ
กองทัพบกได้เปิดจุดตรวจคัดกรองและการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชน รองรับสถานการณ์การแพร่ระบาด โดยเฉพาะในพื้นที่สีแดงเข้ม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ โดยจัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรอง สโมสรทหารบก ถนนวิภาวดีรังสิต เพื่อเป็นศูนย์ให้บริการตรวจคัดกรอง และการส่งผู้ติดเชื้อเข้ารับการรักษาอย่างเป็นระบบค่ะ
โดยศูนย์คัดกรองนี้ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จ ทั้งการตรวจหาเชื้อ การคัดกรองผู้ติดเชื้อ การแยกประเภทผู้ป่วย การรักษาเบื้องต้น การส่งผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาตามความรุนแรงของโรค รวมทั้งตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามขนาด เก้าสิบหก เตียง ไว้เป็นที่พักคอยสำหรับผู้ป่วย ในระหว่างรอการส่งตัวเข้ารับการรักษาสำหรับประชาชนที่มีความประสงค์จะเข้ารับการตรวจคัดกรอง ต้องลงทะเบียนระบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว ล่วงหน้า หนึ่ง วัน โดยสามารถรองรับผู้เข้ารับการตรวจคัดกรองตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา จำนวน หนึ่งพัน คนต่อวันครับ
สำหรับการให้บริการโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบก เริ่มจากการลงทะเบียนยืนยันตัวบุคคล การตรวจคัดกรองเชื้อเบื้องต้นโดยรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน และรอผลตรวจประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หากไม่พบเชื้อจะได้รับใบรายงานผลแล้วกลับบ้านได้ แต่หากพบเชื้อจะได้รับการเอ็กซเรย์ปอด และเข้ารับการตรวจยืนยันโควิด สิบเก้า อีกครั้ง หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ จากนั้นจะได้พบแพทย์เพื่อวินิจฉัยอาการและรับการรักษาด้วยยารับประทาน พร้อมถุงยางชีพ บรรจุสิ่งของที่จำเป็นสำหรับการกักตัว ได้แก่เครื่องวัดออกซิเจน เครื่องวัดอุณหภูมิ และอุปกรณ์รักษาโรคค่ะ
หลังจากนั้นจะเข้าสู่ระบบการรักษาของสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ด้วยการกักตัวที่บ้าน หรือ Home Isolation การกักตัวที่ชุมชน หรือ Community Isolation โรงพยาบาลสนาม หรือโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานคร และสาธารณสุขต่อไป นอกจากนี้กองทัพบกยังมอบให้ศูนย์การเคลื่อนย้าย ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกเข้ามาทำหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกรับส่งผู้ป่วยอีกด้วยครับ
น้องอาร์ตคะและนั่นก็คือภารกิจค่ะที่กองทัพบกของเรานั้นช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสภาวะวิกฤตโควิด
ครับ
สิบเก้า แบบนี้ เราสัญญาว่าจะเคียงข้างประชาชนและช่วยเหลือประชาชนชาวไทยให้ได้มากที่สุดค่ะ
พิทักษ์ราชัน ปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส หมดเวลาของรายการพิราบคาบข่าวแล้ว เราทั้งสองคนก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ